ยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่โผล่ สวิงก็ไม่ได้ประกอบด้วยครับ สวิงอยู่ข้างบน ยังครับยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ครับปลาอะไรครับ อึ๊บ โอเคครับจับได้แล้วครับจับปากอุ้ย หลุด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 
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ ก็ ช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับ ก็วันนี้ก็มาหมายเดิมครับ หมายหมายคลองส่งน้ำ ไม่ใช่คลองส่งน้ำเนี่ยหมายบ่อพักน้ำครับ ก็ บ่อผันน้ำเออบ่อผันน้ำครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกัน ที่หมาย บ่อผันน้ำ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งลงไป ลองนั่งตกนะครับ ลอง <laughs> ลองดู ตอนนี้น้ำลดครับลดค่อนข้างเยอะก็ได้ประมาณ สองตัวละมีปลาแรดตัวหนึ่งก็เลยเปิดจะเปิดให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะได้เพิ่มมาไหม นอกจากปลาแรดแล้วจะมีปลาอะไรเพิ่มมาอีก ครับตอนนี้ก็ เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้บ่ายสี่โมงแล้วจะสี่โมงแล้ว <laughs> เพิ่งมาครับก็ไม่รู้จะไปหมายไหนหมายคลองน้ำไหลแรงครับอย่างที่ว่าหมายคลองน้ำไหลแรงมาก ช่วงนี้หน้าฝนครับน้ำไหลแรงก็เลยมาที่ บ่อผันน้ำ เนื่องจากไม่มีคน ช่วงวันวันนี้ไม่มีคนกวนครับก็เลยมาลองดูครับเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้ มากน้อยขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวติดตามกันครับ
ครับก็เดี๋ยว ไปดูกันเลยว่าวันนี้จะได้เยอะน้อยขนาดไหน กล้อง พอดีโทรศัพท์แฮงนะครับก็เลย ใช้กล้องตัวนี้แทน ก็อาจจะเห็นภาพมุมเดียวนะครับเดี๋ยวดูกันครับว่าจะมีปลามากน้อยขนาดไหน แต่เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำน้ำน้ำตรงนู้นครับ ตรงนู้นเนี่ย เห็นไหมครับมันมันไหลอยู่ ก็เดี๋ยวดูกันวันนี้จะได้ปลาอะไรมั่ง หมายนี้อย่างที่บอกครับเคยที่บอกไว้ว่าเป็นหมายธรรมชาตินะเป็น คลองผันน้ำธรรมชาติที่ไหลน้ำไหลจากเขื่อนมา มาเข้าคลอง แล้วเขาก็ผันไป ขายที่โน่นที่นี่ที่นั่นครับเยอะแยะเลย เป็นคลองผันน้ำ ส่งไปตรงโน้นมั่งตรงนี้มั่งครับ อาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเสียงดังน้ำไหลหน่อยก็ขออภัยด้วย เงียบแล้วครับตัดไปทีเดียวเงียบแล้วเฮ้ยเหยื่อยังอยู่ หรือปลาใหญ่เข้าครับเหยื่ออยู่ครับเหยื่อยังอยู่เหมือนเดิม ส่วนมากผมก็จะ เกี่ยวชิ้นประมาณนี้ครับเกี่ยวชิ้นใหญ่หน่อย แล้วก็บีบบีบเหยื่อใส่ครับส่วนมากผมจะบีบเหยื่อใส่ ครับเกี่ยวเหยื่อผมจะประมาณนี้ ใส่แล้วก็ผมก็บีบ ทีเดียว แน่นมันก็จะรูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ แล้วก็โยนเลยครับปาบเขาให้ เหยื่อก็ส่วนมากก็ปั่นเองครับช่วงนี้หมักหัวเชื้อหัวเหยื่อเอง ก็ดูตามคลิปตามอะไรไปแล้วเราก็หมักตามครับทิ้งไว้สักหกเจ็ดเดือนหรือปีนึง แล้วก็ลองมาตกดู อึบอึบ อึบโอ้ยรอครับ วันนี้ก็เป้าหมายครับตามหา trophy ครับ trophy หรือปลานิลไซโบอีกครั้งครับเผื่อมีครับ ไม่ได้มาก็สองสองอาทิตย์ สองเกือบสามอาทิตย์ครับ โดนครับโดนปลาอะไรครับปลาอะไรโดนโดนแล้วครับ ปลาอะไรครับ เหมือนมีไซส์ครับมีไซส์เดี๋ยวครับ มีไซส์ครับ ยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้น มีไซส์ครับปลาอะไรครับ จะเป็น trophy หรือเปล่า ลุ้นดูครับยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่โผล่ สวิงก็ไม่ได้ประกอบด้วยครับ สวิงอยู่ข้างบน ยังครับยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ครับปลาอะไรครับ โห แรงเยอะมากครับ ยังไม่เห็นหน้าเลยครับ นะ นะครับ เดี๋ยวครับให้เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับมันยังไม่โผล่เลยครับ เพื่อนผมไหม โอ้โหยี่สกครับยี่สกแว้นครับ กำลังดื้อครับรุ่นนี้ กำลังดื้อ นะครับยี่สกแว้น ยังไม่โผล่ไม่ยอมยอมโผล่ให้ผมเลยครับโผล่มาแล้วอุ้ยขันหักครับ <laughs> หักเลยครับ รุ่นนี้ล้างมากไปครับหักแล้วครับ ก็รุ่นนี้หักสองรอบแล้วครับตัวนี้ก็หักอีกรอบโอเค เปลี่ยนคันใหม่ครับ <laughs> จาก นะครับ สายสายผมใส่สายสายใหญ่นะครับมันก็เลย มันก็เลยไม่ขาดมันก็เลยหักแทนครับระเบิดอีก ระเบิดอีกรอบแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่ยี่สกนี่ครับ อันนี้เป็นปลา นวลจันทร์ครับ อึบ มีหน้าครับ ถึงวิ่งดีครับ นี่ครับนวลจันทร์ นวลจันทร์ไซส์โลเลยครับ สวยครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องเปลี่ยนคันใหม่ครับ คันนี้ก็สังเวยไปแล้วครับ เก็บนะครับนวลจันทร์ ไซส์โลครับ นวลจันทร์ไซส์โล เก็บครับ อ่า
ครับผมเมื่อกี้คัน คันก็หักไปแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนคันใหม่ เจอนวลจันทร์เข้าไปไซโล ไซโลนะครับนวลจันทร์เมื่อกี้ วิ่งดีมาก แต่ก็โดนไปแล้วครับคันหักไปแล้ว ก็ เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อไปครับ เนี่ยครับคันที่หัก ก็ใช้งานมาน่าจะคุ้มแล้วมั้ง หลายรอบแล้วหักแล้ว ทิ้งครับ วันนี้ วันนี้ที่ได้มาก็มีสาม สาม อะไรนะปลาสามไทยแล้วครับ สามไทยหรือสี่ไทย สี่ไทย คันนี้เบามาก คันนี้มา สี่ไทยแล้วครับเป็น ยี่สกยี่สกตัวหนึ่งครับปลาแรดตัวหนึ่งแล้วก็ปลาหมอหมอแบน ครับ ปลาสีไทยแล้ววันนี้ ดูครับลุ้นดูว่าเราจะได้เพิ่มไหม มีปลาอะไรแปลกๆเพิ่มมาอีกไหม ขอเป็น trophy ครับ trophy ติดครับติดโดน หมอตะกับครับ หมอตะกับ ตะกับครับไซส์จ้อย ไซส์เล็กครับปล่อยครับ เล็กไป ก็ตามลุ้นดูต่อครับ ตอนนี้ก็ยังมีเวลาอยู่ครับ ยังไม่มืด น่าจะสี่โมงละ สี่โมงกว่าๆแล้ว เพราะว่าจักรจันทร์ร้องครับ ตามลุ้นกันต่อเราจะมีตัวโตให้เห็นไหม ที่ปลายังเข้าอยู่ครับตอนนี้มันดูเงียบผิดปกติครับ หรือหรือมี trophy มาหาเราคิดไป มันต้องคิดบวกครับคิดบวกครับ หรือมี trophy เข้า ปลานิลเข้า ต้องมีคิดบวกครับ ฮึบอุ้ย จมซะงั้นดู เหนียวเหนียวนะครับ เดี๋ยวตัวโตเข้า มันจะได้ทัน ไม่งั้นเดี๋ยวปลาเล็กกินหมดครับ เราต้องทำเหยื่อเหนียวหน่อยนึง อ้าว โอ้ยจม
ปลาเลยครับโดนแล้วครับโดนอีกแล้วมีไซส์โอ้โหโอ้โหครับ เดี๋ยวให้ดูครับรุ่นนี้ ดูครับปลาหมอปลาหมอหมอตะกับครับ ดูครับ หมอตะกับไซส์ครับ ไซส์ กำไม่ติดเลยครับ โอ้ครับไซส์อ้วนๆเลยครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอ้ไซส์สวยอย่างนี้เก็บครับ นะครับดูต่อกันเลยถ้าได้หมอตะกับไซส์เมื่อกี้สัก สามสี่ตัวนี่โหไม่ต้องถามหาครับ ปลานิลนี่ไม่อยากไม่อยากแตะเลยครับ สำหรับผมนะครับ <laughs> สำหรับผมนะ <laughs> แต่ถ้าสำหรับคนอื่นก็เขาคงเน้นปลานิลครับแต่ว่าถ้าผมเจอหมอตะกับไซส์เมื่อกี้ก็ ผมชอบมากกว่าปลานิลครับ ปลาตอนนี้เจอสี่สายพันธุ์ครับปลา หมอตะกับ ปลายี่สก ตัวน้อยตัวหนึ่งปลาแรดตัวหนึ่งแล้วก็นวลจันทร์ตัวหนึ่งครับ ก็ลุ้นดูครับวันนี้จะได้ สี่สายพันธุ์ห้าสายพันธุ์จะได้อะไรเพิ่ม มาไหมครับ จ้าเอ๋อ๋อเพื่อนมาครับนี่มาแล้วล่ะ มาแล้วล่ะ มีเพื่อนเป็นหมาครับวันนี้ ครับมีเพื่อนเป็นหมาเห็นไหม ไปด้วยนู่นเลยนู่นไปเอาข้าวอยู่ข้างบนไป ไปหาข้าวอยู่ข้างบนไป หาข้าวข้างบนเลย อะไร ไปหาข้าวข้างบนไป ไปเลย หาข้าวข้างบนไปโอ้เห็บเต็มหัวเลยหนูเอ้ย เห็บเต็มหัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอายามาให้กิน ปึ๊บโดนครับโดนครับน่าจะเป็นปลาหมอครับ ปลาหมอครับมาอีกครับ ปลาหมอครับ ไซส์ ไซส์เป้งๆเหมือนเดิมครับ ดูครับ ดูครับดูครับไซส์ ไซส์ใหญ่เลยครับ เกือบฝ่ามือผมครับก็ดูครับไซส์ ดูครับ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์เป้งๆเลยถูกใจครับอย่างนี้เจอถูกใจ ต่อเลยครับดูครับ เราจะมีตัว สวยๆไหม ไปเลยไปโน่นเลยไปไปกินข้าวเลยไป ต้องมาตรงนี้ไปเดี๋ยวตกน้ำ เดี๋ยวโยนลงน้ำนะ อึ๊บโดนอีกแล้วครับปลาอะไรครับ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ โดนโดนครับ ไม่ยอมขึ้นครับไม่ยอมขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ปลาอะไรครับ รอดูครับ ปลาอะไรครับเข้ามาแล้วหูยปลากาครับหูยปลากา เดี๋ยว เพื่อนเห็นไหมครับ ปลากาครับไซส์สวยๆครับ ไม่กล้าล้างเหมือนเมื่อกี้นะครับกลัวครับ กลัวหัก เมื่อกี้ล้างเยอะครับหัก ปากกามาครับปากกาก็มา เอาละครับ วันนี้มีบันเทิงครับ มีบันเทิงแน่ อึ๊บ ใส่หูย เฮ้ยเฮ้ยหู ไม่ได้สวิงลงมาด้วยนะครับก็ ก็จะทุรักทุเลหน่อย อึ๊บอึ๊บ ยังสู้ได้ครับ แต่ไม่ก็ก็ไม่ไม่ค่อยจะอันนี้มากเท่าไหร่ครับ อ่า มาครับมาแล้ว มาแล้วปากกาครับ ฮึบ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 โอ้ย เนี่ยนะครับ ไม่ได้สวิงมาจะเป็นอย่างเงี้ย ปลาอื่นจะหนีหมดหรือเปล่า มาครับ เดี๋ยว ตั้งใจจับกันครับ ลอยแล้วแหละครับ อึ๊บ โอเคครับจับได้แล้วครับจับปากอุ้ย หลุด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  เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ครับไซส์โลครึ่งได้อยู่ครับ ปากกาครับไซส์ ไซส์สวยๆครับเห็นไหมครับ เพื่อนๆครับ ไซส์สวยๆเลย ไซส์สวยครับน่าจะโลครึ่งได้อยู่ โอเคครับเก็บก่อนครับ ตอนนี้ก็โอเคครับถือว่า มันหมานเลยครับ ถือว่ามันหมานเลย
ลืมบอกไปครับวันนี้ก็ได้ปลาห้าชนิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีปลากา ปลาหมอแบน ปลายี่สกปลานวลจันทร์แล้วก็ปลาแรดนะครับเจอมาห้าห้าอย่างนะครับ ดูครับจะทำสถิติได้ไหมมีห้าอย่าง ตอนนี้ตอนนี้ก็ทำสถิติแล้วแหละครับเท่าที่ตกมา โดนอีกครับปลาอะไรครับ ปลาหมอตะกับครับ หมอตะกับครับไซส์ก็เก็บได้ครับ ไม่ขี้เหร่ครับ ตอนนี้ก็ เงียบแล้วคงได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาเก็บของนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมง ตอนนี้ก็น่าจะประมาณห้าโมงละก็คงได้เวลาเก็บของครับ ครับผมเดี๋ยว ให้ดูผลงานครับว่าได้ปลาเยอะน้อยขนาดไหน ครับผมก็ อย่างที่บอกครับวันนี้ก็สิ้นสุดการตกปลาของผมเพียงเท่านี้ครับก็ ถ้ามาบ่อนี้ก็หนีไม่พ้นครับเหมือนเดิมเขาจะชอบตามมา ก็เดี๋ยวดูผลงานครับว่าวันนี้จะได้เยอะน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยว ดูผลงานครับ นี่ครับผลงานของวันนี้ครับ เห็นป่ะไม่รู้ ก็มีปลากาตัวหนึ่งปลาแรด ตัวหนึ่งครับแล้วก็ ปลานวลจันทร์ตัวหนึ่ง แล้วก็ยี่สกน้อยตัวหนึ่งยี่สกน้อยนี่ไซส์สองขีดสามขีดนี่แหละครับ นวลจันทร์ก็น่าจะประมาณโลหนึ่ง โลหนึ่งหรือโลครึ่งโดยประมาณ ครับก็วันนี้ก็มี trophy เห็นครับก็เป็น ปลากาครับปลากาน่าจะโลครึ่ง ก็สวยๆครับวันนี้ก็มี trophy เห็นครับก็ฝากเพื่อนๆครับกด subscribe กดไลค์กดติดตามนะครับ ช่องคนบ้าเย่อฟิชชิ่งครับก็วันนี้ก็ พอได้ตัวครับหมานหมานครับมาช่วงบ่ายสามตอนนี้ก็ น่าจะห้าโมงแล้วก็ได้เวลากลับบ้านพอดีครับก็ ลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ